ใครที่ซื้อแล้วนะครับ 5,990 บาทนะครับ กระเป๋าที่คุณเห็นตอนต้นนะครับผมรับฟรีไปเลยครับ ไม่เสียสักบาทนะครับ จากปกติถ้าซื้ออันนี้พร้อมกับกระเป๋านะครับ จะอยู่ที่ราคา 6,485 บาทนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการหัดใช้เอวนะครับผม ซื้อตัวนี้ 5,990 บาท รับฟรีไปเลยครับผม กระเป๋า1ใบ เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ในรายการวรกชนครับผม WinRockeR Channel วันนี้นะครับ อยู่ในช่วง หัดใช้เอวรีวิวนะครับผมวันนี้นะครับหัดใช้เอวรีวิวเรามีบอร์ดมานำเสนอนะครับ แต่เรายังไม่ให้ดูนะครับว่าบอร์ดคืออะไรนะครับ เราจะต้องบอกกันเลยนะครับว่า วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่สนามเวลานะครับขอบคุณสถานที่ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับที่มาให้ผมมานั่งรีวิวแบบอย่างนี้นะครับดูแบบดูดีขึ้นไหมคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปของฮัชเชลนะครับถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้กับ winrocker ด้วยนะครับผมและที่สำคัญครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดไลฟ์สดครับรายการ iTalk และอื่นๆอีกมากมายของฮัชเชลนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเควันนี้นะครับเราจะมารีวิวบอร์ด Velika Dark Web นะครับผมคือตัวนี้ครับ นี่เลยอันนี้มาพร้อมกับกระเป๋านะครับผมกระเป๋าเนี่ย คือถ้าสมมติว่าเรามีกระเป๋าใช่ไหมเราก็สามารถอย่างนี้ได้เว้ยฟิล นี่เวลาเราจะไปเที่ยวที่ park ไหนใช่ไหมเราก็อย่างนี้ได้นะเท่ปะนี่หรือว่าถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเราก็พาดอย่างนี้ได้เลย นี่เป็นไง พร้อมเล่นใช่ไหมนี่ครับ คุณผู้ชมครับกระเป๋าอันนี้นะครับผมเนื้อผ้าอย่างดีนะครับของ Velika ด้านหน้าตรงนี้นะครับมีเขียนว่า Velika เนี่ยแบบนี้นะครับผม 2021 นะครับตัวนี้เป็นคอลเลคชันล่าสุดนะครับของทาง Velika ซึ่งถ้าซื้อตัวบอร์ดอย่างเดียวนะครับผมจะอยู่ที่ราคา 5,990 บาทนะครับผมอันนี้เราพูดเรื่องราคาบอร์ดกับราคากระเป๋าตั้งแต่ช่วงเริ่มเลยนะครับจะได้ ไม่ต้องมีคนมาคอมเมนต์ถามนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับขอบคุณ Velika มากๆเลยนะครับ นี่ตัวบอร์ดนะครับผมเราจะเอามาให้ดูกันนะครับในวันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงกระเป๋าก่อนนะครับตรงนี้ มีช่องซิปนะครับใส่ตรงนี้เอาไว้ใส่โทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้นี่ใส่โทรศัพท์ได้ แล้วเราก็ไป enjoy กับบอร์ดเราได้นะครับผมแล้วส่วนหลังครับก็เป็นซิปตรงนี้ครับ เปิดส่วนตรงนี้เราก็เอาตีนตุ๊กแกครับแกะออก นี่ เหนียวนะครับไม่ต้องกลัวบอร์ดหลุดเวลาขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เราหยิบออกมาเลยนะครับนี่อันนี้คือตัวบอร์ดของเรานะครับพระเอกด้านในของกระเป๋าครับเป็นสีส้มแบบนี้ นี่ข้างหลังมีตัวแก๊ปนะครับกระเป๋ามีประมาณนี้ครับ โอเคครับเรามาดูตัวพระเอกของเราบ้างนะครับผมตัว Velika ครับ Dark Web ตัวนี้นะครับตัวใหม่นะครับมาในรูปแบบของ SM นะครับนี่แบบนี้อันนี้คือ truck ครับ ทักลี่ที่รัก เฮ้ย ล้อครับสีเขียวสวยเหมือนไม่ต่างกับตัวพี่มันเลยครับตัวแรกก็สวยแบบนี้เลยนะครับนี่ใส่กิ้งอันนี้คือเห็นรอยไหมครับผมจะมีรอยที่ผมถลอกอยู่ ถามว่าเพราะอะไรเพราะผมเอาไปเล่นมาแล้วไงคุณผู้ชมผมไม่ใช่แบบมาปุ๊บแกะแล้วก็มารีวิวเลยนะเว้ยและอย่างช่วงนี้นะครับฝนตกด้วยนะครับลำบากในการถ่ายคลิปนะครับก็ฝากติดตามผมหน่อยนะครับนี่อันนี้คือลายครับ เขียนว่า Velika ตรงนี้นะครับ ตรง Velika กับสกรีนตรงอื่นๆเนี่ยจะเป็นแบบเงาๆนะครับ เอาไว้แบบให้เราแบบโชว์ flex ได้ครับ ขึ้นเงาปะ
เห็นแล้วตรงนี้
ด้าน grip tape ครับ สลักคำว่า Velika ตรงนี้นะครับ ชื่อแบรนด์ grip tape ครับมีความหยาบนะครับ หยาบมาก แต่น้อยกว่านิสัยผมหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ truck เป็นสีดำนะครับ ตอนที่เราได้มานะครับ มันจะซีลมาดีมากเลยนะครับ ไม่เชื่อถามภูครับภูซีลดีมาปะ
แกะแบบ15 นาทียังไม่เสร็จเลยอะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนที่เราจะเล่นนะครับ นั่งแกะที่บ้านก่อนแล้วค่อยไปเล่น ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผมตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้กว้าง 10 นะครับ ยาว 32 ครับ ฟังไม่ผิดครับ กว้าง 10 ยาว 32 ไซส์นี้นะครับ มือใหม่ beginner มือโปรสามารถเล่นได้นะครับ แล้วเราก็เป็นขนาดที่ผมแนะนำด้วยนะครับ มันเล่นง่ายนะครับ ขนาดนี้ wheelbase ครับ wheelbase อยู่ที่ 18.5 ครับ จากตรงแกน truck นะครับถึงตรงแกน truck นะครับ 18.5 wheelbase แบบนี้มันครับง่ายนะภูเนาะ กว้างกำลังดีเลยนะครับ แต่กว้างอันเนี้ยใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมแนะนำเลย 18.5 เล่นได้ดีเลยครับ ไม้ครับ Canadian Maple ครับ ไม้เมเปิล7ชั้นนะครับ ตรงนี้หนาๆเลยครับ ไม่หัก แล้วก็ตัวล้อครับผม นี่ล้อขนาด 65 นะครับ ความแข็ง 80 เป็นไง สุดยอดปะ
โคตรสวย
นี่ส่วนเรื่องลูกปืนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีในสนามนะครับ ว่ามันลื่นมากแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันตรงล้อ แต่ล้อสีสวยมากสวยจริงสวยนะพูดเนาะสีโคตรสวยเลย สีเขียวมะนาวครับ จินตนาการไม่ออกก็นึกถึงมะนาวที่มันแบบ
สไลด์
สไลด์ประมาณนั้นเลย รูปแบบ truck ครับผมเป็น SM ครับ ตัวแบบสปริง นี่ ตรงนี้คือ SM นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แล้วก็มี truck street ตัวนี้มาติดตรงอะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ feel อะแดปเตอร์นะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าย้วยหน่อยนะครับ เล่นแล้วมันต้องคุมยากนิดนึงแต่พลิ้วนะครับ นี่คือความสามารถของ SM นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์อื่นๆนะครับ คือพลิ้วไหวดังสายน้ำเหมือนที่เราอยู่ในทะเลเลยครับ นี่ใครที่ไม่ชอบนะครับ อาจจะอ่อนเกินไปนะครับ ให้เรามาขันตรงนี้นะครับ เป็นตัว kingpin แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ขันตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แนะนำให้ขันตรงนี้นะครับ ตรง bushing ให้มันแข็งขึ้น ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยให้มันย้วยไปนะครับ เราก็อาจจะขันเข้าไปนิดหน่อยได้ครับ แต่ระวังลูกปืนตรงนี้แตกแล้วกันนะครับผม สปริงนะครับ เราก็หาเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าอยากได้แข็งกว่านี้ก็เปลี่ยนสปริงใหม่ประมาณนั้นนะครับ แต่ตัวที่ Velika ให้มานะครับ ตัวนี้ผมว่า work แล้วนะครับ ด้านหลังครับ เป็น truck street แบบนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นรอง truck 2อันครับ แผ่นรอง truck นุ่มไหมเนี่ย นุ่มนะ มีฝุ่นด้วย ผมไปเล่นมาแล้วไง ด้านหน้าครับ ตรงอะแดปเตอร์ก็มีแผ่นรอง truck อันนิดนึงมาให้นะครับ แบบนี้ เป็นประมาณนี้ครับ ส่วนใครอยากจะปรับความแข็งสปริงนะครับ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย นี่ตรงรูนี้เห็นไหม นี่ปรับตรงนี้เอานะครับ ความแข็งสปริง ส่วนตรงนี้ไม่ต้องปรับเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องปรับเลย ประมาณนี้ครับบอร์ดเดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่าในสนามเนี่ย Velika จะทำได้ดีกับสมรรถภาพมากแค่ไหนนะครับ เราจะรีวิวในวันนี้ครับ รวมถึงการที่เล่น pump track ครับ ลง bowl ครับ แล้วก็ wave ramp นะครับผมแบงค์ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วก็เช็ค feel กันนะครับว่า feel การเล่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปนี้ให้เลยนะครับผม ใครที่ซื้อแล้วนะครับ 5,990 บาทนะครับ กระเป๋าที่คุณเห็นตอนต้นนะครับผมรับฟรีไปเลยครับ ไม่เสียสักบาทนะครับ จากปกติถ้าซื้ออันนี้พร้อมกับกระเป๋านะครับ จะอยู่ที่ราคา 6,485 บาทนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการหัดใช้เอวนะครับผม ซื้อตัวนี้ 5,990 บาท รับฟรีไปเลยครับผม กระเป๋า1ใบ
First car นี่คือสิ่งที่ได้มันมา Yeah my first car yeah ที่เริ่มทำเลยได้มันมา Yeah my first car yeah my first car yeah my first car One two three like a four to the million and I on the line and on my humor ดูเนี่ยเรื่องไม่บอดทางบอกมีไม่มีเนี่ย but my energy ที่ I get นะมันมีเพียง You see me this on my way ที่ I say นะมึงควร get I will check ที่ VVS ให้พวกเด็กเนี่ยมันได้เห็นอยากจะเป็นในสิ่งที่ชอบให้มันลองกันที่มึงจะตี
Pump track เป็นไงบ้างครับพี่ไอ
ฮะ ดีครับดีปั๊มง่ายครับลูกปืนนี่ดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยครับที่แรกผมคิดว่าลูกปืนน่าจะฝืดแต่ดีครับ
สำหรับบอร์ดตัวนี้
very good very good pump track เพลินครับเพลิน
เรื่อง truck เป็นยังไงบ้างครับเวลาเล่น
ทัก ถ้าชอบก็เข้ามาทักก่อนก็ได้ครับ
คิดมุกสนานเลย
ทักเนี่ยผมว่าจริงๆถ้าใครชอบย้วยๆนะครับผมว่าคุณน่าจะถูกใจเลยแต่ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นแข็งแต่ถ้าพอมาเล่นอันนี้ใช่ป่ะที่มันเป็นย้วยอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้ย้วยขนาดนั้นนะครับเล่นง่ายครับเล่นง่ายสำหรับมือใหม่ผมว่า very good
มัน First car นี่คือสิ่งที่ได้มันมา Yeah my first car yeah ที่เริ่มทำเลยได้มันมา Yeah my first car yeah my first car yeah
โอ้ย ปั๊มโคตรง่ายเลย
my first car ที่กูน่ะ rap ที่กูน่ะ flow oh my oh let me know I will show ที่กูได้ low you are go around the world so ทดลองแล้วมันไม่แพ้ภัย และถ้ามึงลองทำแล้วทำไม่ได้ ขอแค่ใจแค่มึงลองทำอย่าสนว่ามันจะเสียอะไรพูดอะไรมึง
ไม่อยากไหล fakie เลยไหล fakie กูตายแน่เลย
SM แม่งเป็นอะไรที่ไหล fakie ยากมากเลยเว้ย นี่ไง เราก็แอบถอด truck SM ออกแล้วก็ใส่ไป truck straight ไง
ไม่ใช่ สำหรับตัวนี้นะครับ Velika เล่น bowl นะครับผมว่าสนุกเลย ลื่น ง่าย เอาไปลง bowl มันโคตรเดี๋ยวไปเล่นแบงค์กันครับ
สอนเพลงคำมันเลงอ่อนเมโลดี้อาจจะเจ็บหรือนอนเซ็งโซเพลงนี้จะอยู่ข้างมึงเอง
มาคาต้องรอบางแสน โอเค
จะอยู่ข้างมึงเอง
โอเคครับ
กูอยู่กับมึงเอง First car นี่คือสิ่งที่ได้มันมา Yeah my first car yeah ที่เริ่มทำเลยได้มันมา
โคตรสวย
Yeah my first car yeah my first car yeah my first
เออ ตรง นี้เห็นบอร์ด ชัด
ให้กี่โมงแล้วฉันนอนไม่หลับทำงานยันเช้าฉันงงเลยครับ อะไรได้เงินเนี่ยเอามาหมดจะรงจะรับ
เอ้ยเกือบติด จะไปเตะ double อย่างเดียวเลยตีหนักเหลือเกิน
หนักเกิน
คือด้วยความที่บอร์ดมันเบาอ่ะแล้วเราชินกับบอร์ดหนักอ่ะ
เล่นกับเนินอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เล่นแอร์ได้เล่นอะไรได้ แต่kickflip เมื่อกี้ยังเตะได้เลยนะครับ ใครที่อยากหาบอร์ดตัวเริ่มต้นนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับผม มีรอยเท้านิดหน่อยนะครับ ใครที่ซื้อแล้วนะครับ 5,990 บาทนะครับ กระเป๋าที่คุณเห็นตอนต้นนะครับผม รับฟรีไปเลยครับ ไม่เสียสักบาทนะครับ จากปกติถ้าซื้ออันนี้พร้อมกับกระเป๋านะครับ จะอยู่ที่ราคา 6,485 บาทนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการหัดใช้เอวนะครับผม ซื้อตัวนี้ 5,990 บาท รับฟรีไปเลยครับผม กระเป๋า1ใบ
เออ เฮ้ยลั่นเฉย
เฮ้ยตอนนั้นก็ดังนะเนี่ย
โชว์โชว์ เอ้ย ขายเปล่าเปล่าขายไรบอร์ดแล้วขึ้นมาควงเมื่อกี้ แดม อืม
โอเค โดยรวมประมาณนี้ครับ ถือว่ามือใหม่เล่นได้นะครับ แล้วย้ำก่อนจากกันไปนะครับ ใครมาจากหัดเชลนะครับ รับฟรีไปเลยครับ กระเป๋ารับกระเป๋าฟรีไปเลยนะครับ จาก 6,485 บาท รับฟรีไปเลยครับผม กระเป๋ามูลค่า 990 บาท บอกว่ามาจากหัดเชล รับฟรีไปเลย
โอ้
หมูเบรกมาสุดๆไปเลยเว้ย สวยด้วย โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบนะครับ ใครถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ให้กับวรกชนวิลก channel ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะมารีวิวอะไร หรือว่าจะเป็นรายการอะไร กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ขอกดไลค์ ขอเท่าไหร่ดิ ขอกดไลค์เท่าไหร่ดิ
ปกติได้เท่าไหร่
ไม่รู้ ขอสัก50ไลค์ <laughs> คลิปนี้ขอสัก50ไลค์แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าขอเยอะแล้วมันไม่ได้มันเจ็บใจ
ขอ50ไลค์ครบปุ๊บทำอะไร
แกล้งไอ้ฟิล <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บายครับ